ไปเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมฮะมีชาวอินเดียสามคนโดนคนอินเดียด้วยกันนะ
หืม
มัดมือ
อืม
มัดเท้าขังไว้ในเซฟเฮาส์รีดเงินไปเป็นล้านอ่ะ
ค่ะ
อื้อฮือ
เนี่ยตำรวจสืบนครบาลตามไปช่วยครับ
แต่เกิดขึ้นที่ไทยนะ
ที่ไทยที่ไทยแต่คนที่โดนเนี่ยเป็นชาวอินเดียครับ
อ่า ครับ
มีทั้งสืบนครบาลทั้งชุดสืบสวนสน.ยานนาวาไปเซฟเฮาส์แห่งนี้อยู่ซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยเก้าอำเภอเมืองสมุทรปราการช่วงบ่ายเมื่อวาน สามคนนี้โดนจับมัดมือมัดเท้าแล้วเรียกค่าไถ่สองล้านห้าแสนรูปีคิดเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบหนึ่งล้านบาทครับประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น สามคนนี้ทราบชื่อคืออามันดีฟ อายุโอ้โหดูที่ก้นดิ
อุ้ย
ก้นโอ้โหทางขวาคุณผู้ชมฮะ
โดนตีเหรอ
เออม่วงเขียวเลยอ่ะ มีอามันดีฟอายุยี่สิบเจ็ดมีราเมชอายุสี่สิบแปดและวิปุลคุมาอายุสี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ครับตำรวจไปจับกุมผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายได้เจ็ดคนนะคุณผู้ชม เจ็ดคนนี้เป็นชาวอินเดียหกปากีสถานอีกหนึ่งคุมตัวทั้งหมดไปสอบปากคำที่สน.ยานนาวา บุกจับครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมสืบเนื่องมาจากเมื่อสิบหกเมษายนที่ผ่านมาตำรวจรับแจ้งมาจากนายซานจีฟคูมาเป็นชาวอินเดียว่าเพื่อนเขาสองคนคือราเมชกับอามันดีฟโดนจับไปเรียกค่าไถ่นี่นี่คุณผู้ชม
อ่า
มีชื่อให้ดูด้วย
ครับ
ซานจีฟคือคนตรงกลางเสื้อขาวๆลายๆคนนั้นคือคนแจ้งตำรวจบอกให้ช่วยเพื่อนสองคนด้วย ซานจีฟเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ห้าเมษายน ต่อมาช่วงเย็นวันที่สิบสี่เมษายนราเมชกับอามันดีฟออกจากโรงแรมไปโดยมีชายชาวอินเดียมารับตัวขึ้นแท็กซี่บอกว่าจะไปเที่ยวที่เวียดนามกัน
อืม
สองวันถัดมารับสิบหกเมษายนน้องสาวของราเมชติดต่อมาหาซานจีฟนี่แหละบอกว่า มีชาวอินเดียคนหนึ่งชื่อสันทุ สันทุเนี่ยมาบอกกับน้องสาวราเมชว่าจับตัวผู้เสียหายทั้งสองคนไว้ แล้วก็จ่ายตังมาก็คือเรียกค่าไถ่นั่นแหละคุณผู้ชม ซานจีฟ ได้ยินดังนั้นก็เลยไปแจ้งตำรวจครับกระทั่งตำรวจบุกเข้าช่วยเหลือผู้เสียหายทั้งสองคนได้แล้วก็มีผู้เสียหายอีกคนหนึ่งด้วยโดน ลวงมาจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
อืม
สอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายเล่าว่า ไอ้ฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยโอ้โห ขู่ถึงขั้นจะ ตัดอวัยวะเลยอะ
เฮ้ย
แล้วก็ทุบตีด้วยไม้พันเทปตามตัวครับ
นี่ไงนี่ไงไม้เนี้ย
เนี่ยเนี่ยไม้เนี่ยคุณผู้ชมฮะพันเหลืองๆไว้
ครับ
แล้วก็มีการติดต่อญาติให้โอนเงินค่าไถ่มาให้ คนขับแท็กซี่คนหนึ่งเขาชื่อโชเฟอร์วีรัตนะเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเคยรับผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหายไปส่งบ้านที่ใช้กักขังนี่แหละก็คือไปส่งที่เซฟเฮาส์ แล้วโชเฟอร์วิรัตบอกว่าวันนั้นน่ะ มีชาวอินเดียหนึ่งคนโบกโบกรถมาแล้วก็มีชาวอินเดียอีกสองคนหิ้วกระเป๋าลงมาจากโรงแรมแล้วทั้งสามคนก็ขึ้นรถโดยบอกว่า ให้โชเฟอร์วิรัตไปส่งที่สุขุมวิทร้อยเก้า ระหว่างทางทั้งสามคนก็พูดคุยกันมาตลอดทางแต่ เออโชเฟอร์วิรัต เขาคุยกันลักษณะข่มขู่ไหมอะ ลองฟังโชเฟอร์วิรัตดูครับ
คนข้างหน้าพูดเยอะ คนเรียกรถอะครับพูดเยอะเยอะกว่า เยอะมากนะ
มีภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรอย่างนี้บ้างไหมพี่ตอนนั้น
ไม่ได้ยินนะครับไม่ไม่มี
ระหว่างตอนลงจากรถเพื่อจะเข้าบ้านเขามีการโอบไหล่หรือควงแขนกันไหมหรือเดินกันปล่อยตัวปกติเลย
ไปตามปกติ
อืม มีเรื่องเงินอะไรไหมแต่โชเฟอร์วิรัตบอกไม่ได้ยินนะครับ คุณผู้ชมฮะตำรวจเขาบอกแบบนี้ว่ากลุ่มผู้ต้องหากับกลุ่มผู้เสียหายสามคนที่โดนมัดมือมัดเท้าแล้วขังในเซฟเฮาส์เนี่ยเขารู้จักกันมาก่อนนะ โดยฝั่งผู้ต้องหาเขาออกอุบายทำเป็น ทำทีเป็นนายหน้าจัดหางานให้กับคนอินเดียเพื่อจะส่งไปทำงานที่ออสเตรียได้ แต่ว่าการจะไปนั้นเนี่ย ต้องมาทำเรื่องเอกสารในกรุงเทพซะก่อนแล้วค่อยต่อเครื่องไปออสเตรีย จากนั้น ฝั่งผู้ต้องหาก็หลอกผู้เสียหายมาและจับขังไว้ในเซฟเฮาส์เนี่ยที่สุขุมวิทร้อยเก้าแล้วก็ทำการเรียกค่าไถ่ครับ โดยผู้ต้องหาทั้งหมดที่ถูกจับกุมตัวได้จะโดนดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวและร่วมกันพยายามเรียกค่าไถ่ครับ
ครับ